นี่ครับของผม ไม้ละ สี่ร้อยห้าสิบบาท ยัง ไม้เล็กนิดเดียว
กินอะไรอ่ะ
โกเบบีฟเลย
เอาเลยเหรอ
เอาเลย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับน้าเด่นสายชิลนะครับ ตอนนี้น้าเด่นก็มาลองไอเนื้อ ห้า เอ เสียบไม้นะครับ ไม้ละ พันห้าร้อย เยนประมาณ เท่าไหร่วะเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบบาทนะไม้หนึ่ง ไม้หนึ่งประมาณ สี่ร้อยห้าสิบบาท
国道ミルクティです
เฮ้ยใครใครสั่งเอาไว้ใครสั่งไว้
น้องเคน
เฮ้ย
หนาวชิบหายน้องกินน้ำ
เออ มันมันเป็นโกเบบีฟที่ผมสั่งนะ ไม้ละพันห้าร้อยเยนสี่ร้อยห้าสิบบาทจริงด้วย ไม้เล็กนิดเดียวเองนะ บีฟด้านหน้าหน่อย นี่ครับของผม นี่ ไม้ละ สี่ร้อยห้าสิบบาท ยัง ไม้เล็กนิดเดียว
กินอะไรอ่ะ
โกเบบีฟเลย
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
ไหนป้าป้ากินอะไรไหน
เนี่ยเนี่ย
ไหนเคนไปถ่ายรูป
ลองของไอ้นี่ไปเลย โกเบบีฟไปเลยเพราะว่าอันนั้นมันแปดร้อยไงเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง เฮ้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  ต้องลองให้รู้เรื่อง ฮะ เหรอ หรือว่าจะเล่นเบียร์ไปด้วยเลยดีวะ อ๋อ เบียร์ เจ็ดร้อยแปดสิบเยนนะฮะอ๋อมาแล้วเว้ย ได้แล้ว thank you อาริกาโต อาริกาโตสมาส โอเคเดี๋ยวเราไปลองนั่งกินกันก่อนนะ โอเค อืม โอ้ยหนาว เดี๋ยวน้าเด่นกินให้ดู ว่ามันแซ่บไหม นั่ง ไม้ละสี่ร้อยห้าสิบ <laughs> แพงสุดตั้งแต่เคยกินมาเลย ดูนะเดี๋ยวน้ากินให้ดูว่ามัน แซ่บไหม
ชิมหน่อยชิมหน่อย
no no no
ชิมหน่อย
รอสิครับรอสิครับมาอะไร มีเรื่อง
อร่อยปะ
อืม อร่อยจริงๆ มันนุ่มมากเลย แล้วเหมือนตรงกลางแกนกลางๆมันยังจุยซี่อยู่อ่ะ มันไม่ได้แบบแข็งอ่ะ นุ่มอร่อย มันเคี้ยวให้มันนานๆน่ะ อร่อยมาก อร่อยละเอียดเลย อืมโกเบบีฟ หนึ่งพันห้าร้อยเยน โอเคมาลองเนี้ย กัดนิดเดียวนะ นี่แค่นี้ นี่สองชิ้นเล็ก เคี้ยวไง
อืมอร่อย
อร่อยป่ะ อร่อย นุ่ม อืม ถ้าไปกินในร้านชิ้นใหญ่ๆคงจะคงจะแพงกว่านี้นะผมมัน เอ ห้า เลยอ่ะ อืม เมื่อกี้ว่าจะเอาเบียร์ด้วยแล้วกลัวแบบมันยังเช้าอยู่อ่ะเดี๋ยวอิ่มไป เย็นๆหน่อยดีกว่า อืมน้ำที่ราดซอสมันโคตรอร่อยเลย เข้ากันดี อืม อร่อย อร่อยมาก จัดมาเด็ด อืม โออิชิ มาอยู่แถวแถววัดน้ำใสเนี่ย เดี๋ยวนะจะไปเช่าชุดกิโมโนใส่ ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย อืม จ้า ตามไป อืม โอเค ขอจบคลิปรีวิวเนื้อโกเบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว พาไปดูวิธีเช่าชุดกิโมโนต่อ โอเคครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่